ที่หมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคมนั้นมีทิดาเศรษฐีชื่อสุชาดาในวัยสาวเคยบนบานต่อรุกขเทวดาที่สิงสถิตที่ต้นใสรขอให้มีสามีที่มีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลเท่าเทียมกันและขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชายเมื่อได้สมความปรารถนาแล้วนางจึงได้เตรียมแก้บนด้วยการหุงข้าวมรทุป,ปายาด้วยน้ำนมโค ถวายแก่รุกเทวดาแม่นางสุชาดาแม่นางสุชาดาเกิดอะไรขึ้นเหรอปุนาถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาอย่างนี้น่ะสงสัยรุกเทวดาจะมาเตรียมรับเรื่องบวบบานของแม่นางอยู่ที่ต้นทรตรงโน้นแน่แล้วข้าเห็นมากับตาพระองค์มีรัศมีออกมารอบตัวดูงดงามจริงๆพวกเจ้าเร่งมบือเข้า คุณนาจะรีบไปนำถาดทองคำมาใส่ข้ามมรดุปายาตเราจะได้รีบนำไปถวายท่านรุกเทวดา ความปรารถนาที่บนบานไว้ได้รับผลสำเร็จแล้วข้าแต่ท่านข้าพเจ้าขอถวายข้ามัทุปายาตกับภาชนะทองที่รองใส่มานี้ขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด เราขออธิษฐานว่าถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตระสัมมาสัมโพธิยาณขอให้ถาดทองนี้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแต่ถ้าไม่สำเร็จสมประสงค์ก็ขอให้ถาดนี้ลอยล่องไปตามกระแสน้ำเถอด เพิ่งจะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์ตรัสรู้ธรรมไปเมื่อไม่นานนี่ก็กำลังจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเกิดขึ้นอีกพระองค์หนึ่งแล้วสินะ เราเป็นพราหมณ์ชื่อว่าโสธิยะเห็นท่านแล้วรู้สึกลืมสายศรัทธ,ธาเราขอมอบอยากแปดกร,รมนี้ให้ท่านขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด ดที่เรายังไม่ได้ตรัสรู้พระอนุตตลสัมมาสัมโพธิญาถึงเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่นังเอ็นกระดูกก็ตามทีเราจะไม่ลุกไปจากบันลังนี้